สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายก็มาดูงานนะคะ เก็บงานได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะนี่กับเพื่อนวันนี้ก็ cleaning นะคะก็เดี๋ยวเราจะดูเก็บงานสีที่มันมาลองต้องแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะนี่นะคะ เวลาเราขี้เอ้ยไม่ใช่ in a restroom นะคะ เราก็จะเข้าไปปลดทุกข์ปลดโศกปลดโรคปลดภัยข้างในข้างในมันกะสิเป็นจังซี่เด้อค่ะเด้อนี่นะคะอันนี้เป็นมุมอาบน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ อาบน้ำไปดูใบกล้วยไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระจก แต่ไม่หกด้านนะ ห้าด้านพอนี่นะคะพอใช้ของสุขภัณฑ์ของ Carrot นะคะกันละนะคะ อันนี้ก็เป็นมุมของห้องที่มี aircon อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำประตูปิดต่างหาก แต่ยังไม่ได้ทำนะคะ คือจริงๆแอร์มันก็เอาอยู่แล้วแหละ แต่เราก็ค่อยๆเอานี่ปิดเอา ส่วนตอนนี้กำลังเป็นการเก็บงานสีนะคะ นี่คือประตูไม้ของเรานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ให้ดูมุมประตูไม้นะคะ ลองชี้ยังเก็บไม่เสร็จเด้อนะคะ นี่นะคะจะเป็นมุมนั่งเล่น นอนเล่น ตีลังกาเล่น ปิ้งหมูกระทะได้นะคะ อันนี้นะคะ ยังไม่เสร็จ ค่อยๆเก็บงาน โอเค เจอกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ อันนี้เป็นด้านนอกนะคะ บริเวณด้านนอก ก็ไล่เก็บนะหนิงเขาทำเสร็จแล้วนะแต่เองแต่จะไปกินส้มตำกับเขาไหม นี่นะคะ อ่า กันนิดนึง ไม่ให้แดดเดือดมันค่อนข้าง อู้แดดแรงมากนะคะ วันนี้ อันนี้ตอกก๊อกน้ำ แล้วก็จะเป็นมุมแบบว่า อ่า เราก็จะมาวาง วางที่แบบอันนี้มือ ล้างมือนะคะ ตรงนี้ ล้างมือตรงนี้ แล้วก็เดินไปกินหมูกระทะตรงนู้นนะคะ ผมรู้จะเป็น next project นะคะ ของเรา ซึ่งเรามีอุปกรณ์แล้ว ก็คือไม้นะคะ เรามีไม้ที่เราจะทำกลางน้ำนะคะ เราจะทำสะพานข้ามไป แล้วก็มีครัวตรงนู้นนะคะ ทำครัวหรืออาจจะทำครัวตรงนี้ เล็กๆ เป็น minimal kitchen นะคะ ใครใครใครว่ากูดูถูกอาชีพหมอนวด กูไม่ได้ดูถูก กูแค่เล่าว่าเพื่อนที่ร้านของเพื่อนกูเป็นยังไง ก็กูเห็นผู้หญิงเข้ามานวด แล้วคราวเนี้ย เพื่อนกูก็บ่นว่าเออสวยเนาะแต่ว่าหีเหม็นก็แค่นั้นเองอีเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรฮะแล้วถ้าเกิดว่าคนเขาไม่อยากจะให้ทำผัวเขาไม่อยากให้ทำเนี่ยก็ไม่แปลกอีควายผัวใครผัวมัน ไม่ต้องเดือดร้อนอีอีอีตัวไหนเป็นหมอนวดอยู่ไม่ได้เดือดไม่ต้องเดือดร้อนนะคะ กูไม่ได้ด่ามึงนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของมึงนะคะนะอย่าเสือกนะคะอีดอกทองนะคะเดี๋ยวโดนแหกหีเด้อกูไม่ได้ด่าไปว่าแบบเอออาชีพหมอนวดมันเป็นอาชีพไม่ดีชั้นต่ำนู่นนี่ไม่มีนะคะ กูไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นกูแค่พูดว่าพวกมึง รู้ไหมว่าบางคนเขาก็ไม่ชอบให้เมียเขาไปทำอาชีพแบบนี้ แล้วก็หมอนวดอะเป็นงานที่เหนื่อยเหนื่อยแล้วมันเหมือนกับกินตัวเองอะมันเหมือนกับว่าร่างกายเราจะแบบล้า คือถ้าเกิดมีอาชีพที่เลือกได้ ก็ไปทำอย่างอื่นกูไม่ได้ดูถูกว่าหมอนวดเป็นเป็นเป็นกะหรี่อีควายกะหรี่มันก็มีหลายแบบอีเหี้ยนวดก็คือนวดนาบก็คือนาบ ราคา rate มันต่างกันไอ rate ห้าสิบยูโรเนี่ยไม่ได้ปี้นะคะ เป็น rate ร้านนวดธรรมดานะอีดอกทอง กูก็พูดอยู่ rate ไหนเป็น rate ไหนอะแล้วถ้าเกิดจะปี้กันซี่กันเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ถ้าบอกว่าคนก็มองภาพนั่นแหละ ว่าหมอนวดมันไม่โอเคมันก็ปกติคนจะให้ มึงจะให้มองว่าอะไรวะอีห่าหมอนวดไม่ใช่นางพยาบาลนะอีควายนะไงโอเค พอละแค่นี้แหละ เดี๋ยวอัปเดตต่อ